สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ผมเป้รถ เก๋งมือสองเกรด A นะครับ วันนี้นะครับมีรถสไตล์ผู้บริหารกับรถปีใหม่ๆ เป็นรถสไตล์ เอส ยู วี มีมา สอง คันนะครับ คันนี้นะครับ ทางซ้ายนะครับ สีเทาดำหรือว่าสีออกไฟฟ้าแล้วกันเนาะภาษาชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ทางซ้ายเป็นตัวไฮบริดนะครับ เป็นกึ่งน้ำมันกึ่งเบนซิน กึ่งไฟฟ้านะครับ กึ่งไฟฟ้านะครับ จะใช้ อี วี ก็ได้ จะใช้ตัวในเรื่องของน้ำมันก็ได้เช่นกันนะครับ หัวทางขวานะครับเป็น Camry รถปี สิบหก นะครับ คันนี้ก็เป็นรถสไตล์ผู้บริหารเนาะเป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับ ทางซ้ายเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็กว้างสบายทั้งคู่เลยนะครับ กว้างๆนั่งสบายๆทั้งคู่นะครับสองคันนี้นะครับ ราคาก็ต่างกันนะครับ คันหนึ่งห้าแสนห้าหมื่นเก้า อีกคันหนึ่งนะครับไฮบริดคันนี้ ตัวไฮบริด Safety ไฮบริดพรีเมียมเนาะตัวนี้เป็นตัวรองท็อปราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผมบอกก่อนนะว่าคันนี้นะครับไฮบริด cross คันนี้นะครับ หนึ่งจุดแปด ผ่อนอยู่ที่นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ส่วนตัว Camry นะครับ คันนี้ราคานะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นถูกสุดๆนะครับ ไปเลยที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะครับ ใครสนใจคันไหนนะครับ รีบทักรีบโทรหาเป้ได้เลยนะครับ ใครหาอยู่นะครับสองคันนี้ ดูดูว่าตัวเองเหมาะกับคันไหนนะครับ ผมบอกก่อนนะครับ ถ้าเอาน้ำมันล้วนๆนะครับ เป็น Camry คันนี้นะครับ เป็น Camry นะครับ น้ำมันล้วนนะครับ ส่วนคันนี้เป็นสองระบบเบนซินได้ไฟฟ้าได้นะครับ รถคันนี้ไม่ต้องไปเสียบปลั๊กชาร์จนะครับ เพราะมันชาร์จให้ในตัวอยู่แล้วนะครับ ขับไปชาร์จไปนะครับ ไม่ต้องไปแย่งที่ชาร์จนะ นี่คือข้อดีของไฮบริดนะครับ จะดีกว่ารถพวกที่เป็น อี วี ที่จะต้องมาแบบอ่าคอย เสียบปลั๊กชาร์จตลอด กังวลเรื่องที่การเรื่องกังวลเรื่องการเดินทางเนาะ ถ้าไม่มีที่ชาร์จก็ไม่รอดนะครับ อ่า มาผมให้ดูก่อนเลยอย่างแรกนะครับ ดูตัวไฮบริดก่อนเลยนะครับ cross ไฮบริดคันนี้สีเทาดำนะครับ เรียกว่าสีเทาดำแล้วกันนะครับ แต่ถ้าภาษาชาวบ้านมองเห็นก็ออกเฮ้ยสีฟ้าหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับ ผมบอกว่าเลขไมล์แค่ สองหมื่นนะครับ ไมล์แท้นะครับ ไมล์แท้นะครับไฮบริดพรีเมียมคันนี้ตัวรองท็อปนะครับ ทะเบียน สี่หนึ่งแปดแปด นะครับ คันนี้รถปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับ ไมล์สองหมื่นแท้ๆเลย ไมล์สองหมื่นแท้ๆนะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Light Guiding นะครับ มีให้ครบเลยนะครับ รถสภาพสวยสภาพเดิมเลยนะครับ สีฟ้าฟ้า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ Daytime Light Guiding มาให้ด้วยนะครับ สังเกตง่ายๆคือตรงกลางโลโก้ของเขาจะมีสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ รถคือเป็นรถที่มีไฮบริดนะครับ ส่วน คันนี้นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เช่นกันนะครับ ไฟ Daytime Light Guiding ก็มีให้ ไฟตัดหมอกก็มีให้ครบนะครับ เซ็นเซอร์ซ้ายขวามีให้ สอง จุดเลยนะครับ อ่าแล้วที่ผมบอกไปนะว่าใครเหมาะกับคันไหนนะครับ ผมบอกเลยว่า Camry คันนี้นะครับ เป็นรถกว้างนั่งสบายนะครับห้าที่นั่งนะ ห้าที่นั่งนะครับ ผ่อนเดือนละ เก้าพันห้าร้อย นะครับ ผ่อนเดือนละ เก้าพันห้าร้อย นะครับ รายได้ต้อง หมื่นแปดพัน ขึ้นไปนะครับ ถึงจะออกได้และก็ใช้ขับขี่ได้แบบผ่อนได้แบบสบายๆนะ ส่วน Cross คันนี้นะครับ ผ่อนอยู่ หมื่นสองพัน นะครับ รายได้ก็ต้อง สองหมื่นสี่พัน นะครับ รายได้ สองหมื่นสี่พัน ออกได้นะครับอ่าแล้วก็เหมาะกับคนที่มีการวางแผนมาอย่างดีนะครับ ว่าเฮ้ย เราใช้รถใช้รถประหยัดน้ำมัน ราคาก็สูงนิดนึงนะครับ ราคาก็สูงกว่า Camry นะอ่าแต่รถก็ปีใหม่กว่าเช่นกันนะครับ ไมล์ก็น้อยด้วยนะครับ นี่คือข้อข้อดีนะครับ แต่รถปีใหม่ไมล์น้อย สภาพใหม่และเป็นรถกึ่งไฟฟ้ากึ่งน้ำมันนะครับสองระบบเลย ประหยัดน้ำมันก็ต้องคันนี้นะครับ ส่วนขับสนุกขับทางไกลสบายๆ สองจุดห้า ก็ต้องคันนี้นะครับ อัตราการกินน้ำมันอยู่คันนี้คันนี้อยู่ประมาณ Camry นะครับ ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กิโลลิตร ส่วนตัว Cross Hybrid นะครับ ประมาณ ยี่สิบสาม กิโลลิตรนะครับ ยี่สิบสาม กิโลลิตรเลยนะครับ ใครเลือกคันไหนเลือกเอาเลยนะครับ อ่าผมให้ดูเส้นสายรายละเอียดของตัว Camry ก่อนนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะครับ รถนะครับส่งตรงเลยนะครับ ส่งตรงเป็นรถบ้านนะครับ กระจกได้มานะครับ กระจกนะครับ ติดฟิล์ม เก็บเสียงอย่างดี ฟิล์มติดมาพร้อมแล้ว ฟิล์ม แปดสิบ นะครับ ค่อนข้างจะทึบมองไม่เห็นข้างในเลยนะครับ แต่ข้างในมองเห็นข้างนอกนะครับอ่าตัวเครื่องเป็น Dual วี วี ที ไอ แล้วนะครับ ตัวเครื่องเป็นตัวบล็อกใหม่นะครับอ่าส่วนยางแม็กนะครับ แม็กอลลอยยางใหม่ๆ ดอกเต็มๆเลยนะครับ ส่วนซุ้มล้อโป่งล้อก็ดูได้เลยนะครับ ซุ้มล้อโป่งล้อสภาพเดิมโช้คเดิมนะครับ Camry เป็นรถที่ค่อนข้างจะช่วงล่างนิ่มช่วงล่างดีเลยนะครับ เรียกว่าผมลองขับแล้วเนาะก็ออปชั่นเขาให้มาเยอะนะครับ มีโครเมียมเส้นตัดตัวขอบกระจกนะครับ มีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้นเลยนะครับ รถสภาพสวยสภาพดีนะครับ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ตัว สองจุดห้า ตัว G นะครับ เซ็นเซอร์ถอย เซ็นเซอร์ระวังระบบ safety มีให้ถึง สี่ จุดเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีให้ถึง สี่ จุดนะครับ Camry สวยๆ แบบนี้ท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับอ่าที่สำคัญมีกล้องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะ กล้องถอยกล้องหลังมีให้พร้อมจอนะครับ ภายในก็กว้างสบายเลยนะครับ สามารถจะล้วงจากตรงคนนั่งคนหลังเนาะมาตรงนี้ได้เลยนะครับ ล้วงเข้ามาเก็บของหยิบของตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าผมให้ดูไปเลยนะครับ แบบละเอียดนะครับรางนงรางน้ำตัวบอดี้เดิมแท้นะครับ ใครได้รถ Camry ไปใช้นะครับ ก็เป็นรถที่โครงสร้างเดิมนะครับ หัวน้องหัวน็อตก็เดิมแท้นะครับ ดูได้เลย น็อตเดิมแท้ไม่มีแกะไม่มีขายไม่มีขยับนะครับ ซีลซิลิโคนสวยเดิมแท้โรงงานนะครับ เดิมแท้โรงงานสวยสมบูรณ์นะครับรถสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ใครหารถสักคันไว้ใช้นะครับ ไว้ใช้นะนี่ครับ ผมแนะนำเป็น Camry คันนี้เลยนะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่มีเสียหายนะครับ ดูได้เลยนี่ครับ อันนี้ไว้ก็นี่ครับ เวลายกระวางอย่างนี้นะ Camry นะครับ เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะครับยางอะไหล่อยู่ครบสมบูรณ์เลยยางไม่เคยลงพื้นเลยนะครับ ดอกใหม่เต็มมากนะครับ อ่ะเราดูส่วนบอดี้ตัวถังนะครับ ซีลซิลิโคนสวยเดิมเงางามโอเค สวยซื้อได้ครับคันนี้สวยซื้อได้โอเคสวยน่าใช้นะครับเป็นรถที่สวยและน่าใช้และกว้างขับนิ่มด้วยนะครับ ส่วนตัว ไฮบริดเดี๋ยวผมมามาให้ดูเนาะผมให้ดูภายในของ Camry ก่อนนะครับก็เป็นสีเบจนะครับภายนอกเป็นสีบรอนซ์ภายในสีเบจแบบนี้นะครับ รถสภาพสวยเลยนะครับสภาพสวยนะครับ สีเบจนะครับมีพนักพิงแขนให้นะครับมีสาย ISOFIX มี car seat ให้นะครับนี่วางแก้วนงแก้วน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับ ภายในก็สามารถจะล้วงนะครับล้วงเข้าไปเอาสิ่งของข้างหลังได้เลยนะครับนี่ Camry ก็เป็นรถที่ดีไซน์มาได้สวยดูดีนะครับตกแต่งด้วยลาย Guidewood ออปชั่นให้มาแบบเยอะด้วยนะครับอ่ารถโครงสร้างหลักโครงสร้างหลักนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับรถเดิมอยู่แล้วนะครับไม่มีชนนะครับการันตีได้เลยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีเปลี่ยนเครื่องไม่มีกลับสีนะครับสภาพเดิมๆนะครับใครหาอยู่นะครับผมแนะนำเลยว่ารถคันนี้เหมาะสมกับท่านมากๆครับ แท็ก ที อาร์ ซี การล้อฟรีแล้วเรื่องไหลระบบ บี เอส เอ็ม นะครับเป็นระบบเซ็นเซอร์แจ้งเตือนการชนนะครับหรือ Parking Sonar นะครับเป็นระบบตรวจจับก็ป้องกันความระวังการทงการถอยต่างๆเรานะครับเนี่ยรอบๆนะครับเปิดระบบนี้ไว้ช่วย safety ตัวเราได้เลยครับอ่าส่วนพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยของเขาเนี่ยจะมี option นะครับเรียกว่ามีเลือกโหมดต่างๆ Cruise Control มีให้ครบเลยนะครับเลือกที่จอตรงนี้ได้นะครับส่วนทางซ้ายจะเป็นพวกอ่า ควบคุมนะครับชุดเครื่องเล่นต่างๆของ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ต่างๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับให้ดูก่อนเนาะว่าภายในเป็นสีเบจนะครับมี Memory Seat ให้ด้วยนะ Camry นะครับมี Memory Seat ให้ด้วยนะครับจดจำ การนั่งของเบาะนะครับอ่า เรียกว่าใครมีกิ๊กนะครับก็ระวังให้ดีนะถ้าแฟนคุณมานั่งรถแล้วเอ๊ะทำไม เบาะฉันนั่งแปลกๆอย่างนี้ก็ระวังให้ดีนะครับจอมีให้กล้องถอยมีครบ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม Audio ฟังได้นะครับ แอร์เป็นดิจิตอลแบบนี้ Power Outlet มีให้ครบแบบนี้เลยนะครับที่สำคัญเอกลักษณ์ของ Camry ครับหัวเกียร์จะเป็นแบบลายไม้แบบนี้นะครับเป็น Sequence Shift บันไดแบบนี้นะครับ แล้วก็มี Magnetic Charge ให้ตรงนี้นะครับนี่ ส่วนคอร์สก็มีนะเดี๋ยวพาไปดูคอร์สนะครับคอร์สก็มีเช่นกันนะครับรถสภาพสวยสภาพเดิมเลยไม้เป็นแบบเรืองแสงแบบออติตอนแบบนี้นะครับ เรืองแสงแบบออติตอนนะครับ รถสภาพสวยค่อนข้างดีนะครับผมเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะ อ่าเข้าเกียร์ถอยนะครับ แล้วก็พร้อมบอกองศานะครับบอกองศาเวลาเลี้ยวเวลานี้ด้วยนะครับนี่โยกตามพวงมาลัยนะครับอ่านี่คือค่อนข้างดีเลยจะได้รู้ด้วยว่าเวลาเราเลี้ยวเรากะอย่างเงี้ยมันพ้นหรือเปล่านะครับบางทีเราอาจกะด้วยสายตาอาจไม่พ้นอาจจะชนได้นะครับ ก็นี่คือข้อดีนะครับรถ เรียกว่าเขาให้มาระบบ safety นะครับให้มาค่อนข้างที่จะดีเลยดังนั้นผู้บริหารเขาเลยเอาไปใช้กันเยอะนะครับแต่ตอนนี้ราคาถูกลงมาครับเหลือแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับรถสภาพสวยสภาพเดิมนะครับที่สำคัญนะครับของเหลวเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยแล้วเข้าศูนย์ทุกระยะเนาะอ่า นี่ครับ เลขไมล์ตอนเข้านะครับหนึ่งเก้า สองสามสองแปด นะครับ เข้าศูนย์มาแล้วนะครับ เป็นถังของเหลวเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับ Camry สวยขนาดนี้ไปดูห้องเครื่องหน่อยจะดีขนาดไหนนะครับ อ่ะมาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเป็น Dual วี วี ที ไอ ตัว W เนาะก็ห้องเครื่องเดิมๆนะครับรถเราเน้นรถโครงสร้างเดิมเครื่องเดิมนะครับ ตัวบอดี้ทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ หัวชงหัวโช้คนะครับรอยมาร์ค คิว ซี เดิมโรงงานนะครับ อยู่ครบเลยสวยสมบูรณ์นะครับ สภาพรถต้องสวยเกรด A แบบนี้รอยมาร์ค คิว ซี ชุด เอ บี เอส ต่างๆ สี่ล้ออิสระใช้ได้ปกตินะครับรอยมาร์คตัวบอดี้ตัวถังนะครับ ต้องอยู่เดิมแบบนี้นะครับนี่ เก้า อาร์ นะครับ เก้า อาร์ เก้า แอล ตัวนี้พวกนี้นะครับจะต้องอยู่เดิมครบนะครับ ดังนั้นรถเรานะครับต้องเดิมเท่านั้นนะครับ ถึงจะขายให้นะ หัวน็อตเดิมแท้นะครับน็อตเดิมแท้ไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีโดนนะครับ สภาพสมบูรณ์เลยกองไฟกล่องแบตต่างๆนะครับน้ำมันเครื่องปกตินะครับ เครื่องเดิมนะครับ เสียงเรียกว่ารถใช้ได้ปกตินะครับมนงมน้ำฝาอะไรไม่มีดันนะครับ ไม่หมดอายุเลยนะครับ รถสภาพใหม่อยู่เลยนะครับ รถเพิ่งเข้าถ่ายให้ได้เห็นก่อนใคร กดไลค์กดแชร์ตามไว้เลยนะครับริมคันตัวคำโช้คเป็นโช้คแบบนี้ด้วยนะครับ นิ่มแล้วก็ยกแค่มือเดียวเท่านั้นปิดก็มือเดียวนะครับ ผู้หญิงนะครับใช้รถคันนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ปิดเบาๆนะครับ ปิดเบาๆก็ล็อกแล้วนะครับ เปิดก็เปิดง่ายๆนะครับ เปิดก็เปิดง่ายๆเนาะอ่ะมาดูในส่วนของต่อไปนะครับ มาดูในส่วนของ Hybrid Cross กันบ้างนะครับ ไมล์สองหมื่นนะครับ มาดูได้เลยนะครับ กระจกไฟฟ้าเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับ กระจก แอล อี ดี มาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ กระจกหน้าเดิมแท้โตโยต้านะครับโตโยต้าดูได้เลยนี่นี่นี่โตโยต้านะครับโตโยต้าฟิล์มยังไม่ติดนะฟิล์มหน้านะครับ ก็อย่าติดเพิ่มได้นะครับ คิ้วหล่อๆแบบนี้นะครับ คิ้วสีดำๆฟิล์มข้างไม่ได้ติดนะครับ ไม่ติดเอ้ยติดแล้วครับขออภัย ฟิล์มติดมาแล้วนะ ให้ดูข้างนอกนี่ครับดูข้างในอ่านี่ครับ มองในไปนอกนะครับ มองเห็นชัดเจนแบบนี้นะครับ มองเห็นชัดเจนเลยนะครับอ่าสมัยที่มีให้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ กล้องท้ายกล้องมองหลังมีให้ครบเหมือนกันนะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายต่างๆ เป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ แดงๆใสๆนะครับ อ่า เป็นไฟฟ้าด้วย เปิดให้ดูนะครับ นี่เป็นไฟฟ้าแบบนี้นะครับ เบาะด้านหลังนะครับ สามารถจะนะครับ สามารถจะเอาของสัมภาระมาวางตรงนี้ได้เลยนะครับ มีไฟส่องของส่องให้ด้วยนะ ที่วางหิ้วของหิ้วของสองกิโลนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ราวอะไรเอ่ย อ่า มันคือราวนี่ครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ เอาไว้ เอาไว้ใช้นะครับ บางคงบางของเนาะนี่วางนะครับ กันแดดกันฝนนะครับ เวลาฝนตกนะครับ เอาดึงอันนี้มาก่อนแล้วค่อยเอาของไปเก็บข้างในตรงนี้นะครับ นี่คือวิธีการใช้นะครับ อ่า โอเค กว้างสบายนะครับ เบาะพับได้ หกสิบ สี่สิบ แบบนี้เลย จะพับนอนพับนั่งก็ได้หมดเลย โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับ ให้ดูนะครับ เดิมแท้เลยนะครับ หัวนงหัวน็อตนะครับ สวยเดิมนะครับ ซีลซิลิโคนก็เดิมแท้โรงงานนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ซื้อได้นะครับคันนี้ ขอปิดหน่อยครับ ปิดก่อน เป็นไฟฟ้านะครับ ประตูเป็นไฟฟ้าแบบนี้นะครับ สวยน่าใช้นะครับ Cross เนี่ยผมบอกเลยว่าแนะนำนะครับ Corolla Cross เสาอากาศเป็นแบบ shark fin นะครับ เป็นแบบใหม่แล้วนะครับ เบาะแถวที่สองนะครับ ก็พับได้แบบนี้พับนอนพับนั่ง ข้างในเป็นสีแดงด้วยนะครับอ่าเอาขึ้นมาหน่อยอ่าเอาขึ้นมาเบาะสีแดงหรูหราเลยนะครับหรูหรากว้างขวางน่าใช้พนักพิงแขนมีให้นะครับ ที่วางแก้วน้ำก็มีให้เช่นกันนะครับ คันนี้ได้โปรขับฟรีเก้าสิบวันด้วย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะครับประวัติดีเคดีฟรีดาวจัดได้เต็มเลยนะครับ ภายในสีแดง two-tone แบบนี้นี่คือไฮบริดนะครับไฮบริดนะครับ ตัวนี้กระจกได้มาเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ เป็นไฟฟ้านะอ่าเป็นไฟฟ้าที่สำคัญนะครับ คอนโซลดีไซน์มาก็ภายในเป็นสปอร์ตสปอร์ตโฉบเฉี่ยวแบบนี้นะครับ เป็นเบาะแดงๆน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะครับ เป็น bucket seat หนังแท้อย่างดีกระจกเรียกว่าเบาะเป็นไฟฟ้าปรับได้นะครับหกทิศทางเลยนะครับ กว้างสบายนะครับ เป็นรถที่กึ่งน้ำมันเบนซินกับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยหุ้มหนังอย่างดีกระชับมือนะครับ แบบนี้รถนะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้วางสายรับสายได้นะครับ ที่สำคัญเลือกโหมดต่างๆ ที่ตัวพวงมาลัยได้เลยอ่ะมาดูเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ รถคันนี้ง่ายๆครับเหยียบเบรกกด push start ตรงนี้นะครับ ได้มาเป็น push start แล้วนะครับ ขึ้นว่า อี วี ready พร้อมนะครับอ่าตอนนี้ยังไม่ต้องตกใจตอนนี้รถติดแล้วนะครับรถติดแล้วนะ แต่มันเป็นโหมดของไฟฟ้านะครับ ดังนั้นไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้เลยว่ารถมันติดแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าใช้ใหม่ๆอาจจะไม่รู้เรื่องว่าเฮ้ยรถมันติดหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับจริงรถตัวนี้มันติดแล้วมันขับไปเดินหน้าเดินหลังได้แล้วนะครับเนี่ยครับไฟจอติดทุกอย่างแล้ว เอ็ม เอ็ม มีนะครับเข้าเกียร์ถอยมีเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะครับ นี่ครับเข้าเกียร์ถอยจอก็ขึ้นแบบนี้เลย เห็นไหมครับ จอขึ้นเลยนะครับ เลือกได้จอดูซ้ายดูขวาอย่างนี้ก็ได้ หรือจะเลือกซ้ายขวา หรือเลือกดูโอวิวแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแอร์ดิจิตอลดูออแบบนี้เลยนะครับอ่าเป็นดิจิตอลแบบนี้นะครับที่สำคัญมี magnetic charge ให้ด้วยนะครับ มี magnetic charge ให้ด้วยนะอ่าตรงนี้นะครับ นี่ที่เรืองแสงตรงนี้นะครับ เป็น magnetic charge นะครับ วางวาง iPhone iPhone ที่รองรับนะครับ วางก็ชาร์จได้เลยนะชาร์จแบตได้เลยนะครับ ตรงนี้อ่ากุญแจได้มาเป็นแบบนี้นะ keyless แบบนี้เลยนะครับรถสภาพสวยสภาพดีเลยนะครับหรูหราน่าใช้ราคาน่าคบด้วยนะครับอ่ะเห็นไหมครับสถานะบอกอยู่ครับตอนนี้กำลังชาร์จอยู่นะครับกำลังชาร์จแบตอยู่นะเห็นไหมครับนี่สถานะไฟกำลังชาร์จอยู่นะครับ เลือกโหมดต่างๆได้เลยจะโหมด อี วี หรือจะเป็นโหมดได้เลือกโหมดนะครับกำลังขี่นี่ครับกดกดเลือกโหมดปุ๊บจะเป็นสีแดงนี่คือโหมดสปอร์ตนะครับ สีน้ำเงินคือโหมดอ่าเรียกว่าเป็นโหมดอ่า eco แล้วกันโหมดประหยัดน้ำมันเนาะอ่า ไม่สามารถใช้โหมด อี วี ได้แบตเตอรี่ไฮบริดใกล้หมดตอนนี้แบตแบตใกล้หมดนะครับดังนั้นก็ ต้องใช้โหมดน้ำมันไปก่อนนะครับอ่า รถสภาพค่อนข้างจะสวยแจ่มเลยนะครับและประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ อ่าคราวนี้เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ไปไปดูห้องเครื่องกันบ้างเป็นยังไงไปดู รถสภาพคือใหม่มากนะครับตัวนี้ สภาพคือใหม่มากนะครับ มาเดี๋ยวจะพาเปิดกระโปรงหน้าให้ดูว่าห้องเครื่องมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ห้องเครื่องฝาเครื่องต่างๆนี้เดิมแท้สมบูรณ์เลยนะครับ ห้องเครื่องก็บอกเลยว่าบ่งบอกถึงเป็นความเป็นไฮบริดคือโลโก้สีฟ้าแบบนี้นะครับ Toyota โลโก้สีฟ้าตัวเครื่องเป็นตัวเดียวกันกับตัวของ altis นะครับ altis หนึ่งจุดหก จี นะครับนี่ตัวเครื่องเดียวกันแต่ว่าลูกสูบขนาดลูกสูบต่างกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นชุดของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่นะครับเป็นชุดชาร์จนะที่ชาร์จไปยังชุดแบตเตอรี่นะครับนี่ตรงนี้เลย เป็นสองระบบนะครับประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กิโลลิตรเลยนะครับเครื่องเดิมแท้ไม่มีโดนชนนะครับรถไม่มีโดนนะครับเพราะถ้าโดนเราไม่ซื้อเข้าอยู่แล้วนะครับคันหน้าเดิมแท้โรงงานนะครับ แบตเตอรี่เต็มๆไฟเต็มๆกล่องไฟต่างๆอยู่ครบเลยนะครับอ่า หัวนน็อตสวยเดิมนะครับซีลซิลิโคนเดิมแท้แบบนี้นะครับ อ่าเครื่องเงียบไปแล้วเห็นไหมมันตัดแล้วเมื่อกี้มันชาร์จอยู่นะครับตอนนี้มันตัดแล้ว ตอนนี้ใช้โหมดแบตเตอรี่แล้วนะครับเครื่องดับแล้ว นี่ครับมันจะใช้ออโต้แบบนี้นะครับไม่ต้องไปจอดชาร์จเสียบปลั๊กนะไม่ต้องเลยนี่คือข้อดีนะครับรถไฮบริดเนาะ จะน้ำมันก็ได้จะไฟฟ้าก็ดีนะครับ ที่สำคัญนะครับหัวนหัวน็อตเดิมแท้ไม่มีขยับเลยนะครับเดิมแท้ไม่มีขยับสภาพสวยแจ่มแบบนี้นะครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน มาสรุปกันครับผมมา Toyota Corolla Cross เนาะก็รายได้นะครับ สองหมื่นสี่พัน ออกได้เลยคนเดียวไม่ใช่คนค้ำนะครับประวัติดีเคดีก็ฟรีดาวได้และ ดอกเบี้ยเริ่มต้นทั้งสองคันนี้อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นโปรขับฟรี เก้าสิบ วันมีให้ดอกเบี้ยพิเศษมีให้ ส่วน Camry นะครับ รายได้นะครับรายได้นะ หนึ่งหมื่นแปดพัน ออกได้เลยนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ออกได้เลยนะครับมีดาวก็ดีนะครับทุกสองคันนี้ถ้าดาวก็ยิ่งผ่อนถูกนะครับเป็นข้อดีของคนออกรถเลยนะครับใครหารถอยู่นะครับสภาพสวยเกรด A แบบนี้สวยตรงปกแน่นอนมาดูรถได้ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับเป้นะครับเป้เพชรยนต์ เป็นวิศวกรฝ่ายขายนะเป็นวิศวกรนะครับฝ่ายขายนะครับดูรถเป็นนะครับรู้ลึกรู้ลึกรู้จริงเรื่องรถนะครับผมบอกเลยว่าคุณดูช่องนี้ดูถูกแล้วนะครับและบอกเลยว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดโปรเด็ดๆนะครับสนใจคันไหนโทรมาได้เลยศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับสองคันนี้สามารถจะส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับมีรถสไลด์วิ่งส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ฟรีร้อยกิโลแรกเท่านั้นนะครับและใครอยากได้รถนะครับ ผมบอกเลยว่ารีบโทรรีบหารีบจับจองนะครับ โทรหาเป้ได้เลยศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับวันนี้เป้ต้องฝากรถสวยๆสองคันนี้ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ